ได้พากันน้อมจิตตั้งใจ มาสู่การประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามแนวทางของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ วิริยังสิริธโร อาตมาภาพเอง เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ดุลอยู่จังหวัดสุรินทร์ บวชอยู่กับท่าน โยมฟังสำนวนคำว่าสุรินทร์ ทีนี้โยมก็รู้แล้ว ว่าคนสุรินทร์นั้นไม่กินสุรา ถ้าใครไม่กินสุราก็เป็นหมาสุรินทร์ เดชพระคุณหลวงปู่ดุล ท่านมองเห็นการไกล ท่านได้ส่ง อาตมามาตั้งแต่เป็นสามเณรเล็กๆจนกระทั่งบัดนี้ก็ยังไม่โต ก็ยังเล็กอยู่เหมือนเดิม ให้มาอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังเป็นเวลาถึง10 กว่าปี ได้อยู่กับหลวงพ่อวิริยัง ได้เรียนพลังจิตตานุภาพ กับหลวงพ่อซึ่งสมัยก่อน หลวงพ่อไม่ได้ตั้งชื่ออย่างนี้ ท่านสอนกรรมฐานให้เราเรียนอย่างเดียว เมื่อเราเรียนกรรมฐานจากหลวงพ่อ การเรียนกรรมฐานนั้น อาตมาได้ฟัง การแสดงความรู้สึกของพวกโยมทุกคนเมื่อคืนนี้ รู้สึกประทับใจมาก รู้สึกปลื้มใจมาก หมายความว่า พวกที่มาแสดงความรู้สึกนั้น ได้เอาหลักธรรมะที่ เป็นพลังแห่งจิต ที่หลวงพ่อท่านวางไว้ ให้เราได้เอาไปใช้ประโยชน์ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ยกตัวอย่างเช่น อาตมาจะเก็บเอา เล็กๆน้อยๆที่ได้ฟังมา อย่างยกตัวอย่างเช่น ตรงข้ามบ้านของโยมคนหนึ่ง มีการทะเลาะกันทุกวัน อย่างนานก็ 2-3 วัน ที่มีเสียงเงียบนอกนั้นก็ทะเลาะกันทุกวัน เมื่อได้เรียนสมาธิแล้ว ก็ได้เปลี่ยนพฤติกรรมของจิต เลิกจากการทะเลาะ ก็มาสร้างความสงบให้เกิดขึ้นในครอบครัว ความสงบที่เกิดขึ้นในครอบครัว เป็นยาบำบัดความทุกข์ที่ใหญ่หลวงสำหรับชีวิตของชาวโลก แล้วก็มีอันหนึ่งอีก ซึ่งก็มีความประทับใจไว้ในจิต มีครอบครัวหนึ่ง ก็อยู่ด้วยกันมา อยู่กับคนใจร้อน อยู่กับคนเอาแต่ใจตัวเอง อยู่กับคนที่ไม่ยอมฟังใคร มีอยู่วันหนึ่ง ภรรยาของเขาอยากได้สามีคนใหม่ ก็เลยเอาสามีนั้นมาฝากกับหลวงพ่อวิริยัง กับสมาธิวิชา เมื่อได้มาศึกษาแล้ว ก็เปลี่ยนเป็นบุคคลใหม่จริงๆ จากบุคคลใจร้อนก็เป็นคนใจเย็น จากคนเอาแต่ใจตัวเองก็มีจิตเผื่อแผ่ จากเป็นคนที่ เห็นแก่ตัว ก็เป็นคนเสียสละ นี่ก็คือพลังแห่งจิตตานุภาพ ที่ได้เรียนไปจากวิชาของหลวงพ่อ ก็มีอีกอันหนึ่ง ที่เป็นพยาบาลที่รักษาโรค อยู่กับคนป่วย อยู่กับคนเจ็บ อยู่กับคนทุกข์ อยู่กับคนใกล้ตาย ตัวเองก็มีความเครียดกังวลกับความเจ็บความทุกข์ของเขา เมื่อได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมะ ตามพลังจิตตานุภาพของหลวงพ่อแล้ว ก็ได้เอาธรรมะนั้น ไปสอนไปแนะไปนำกับคนป่วย จนคนป่วยไม่กลัวตาย แต่ก็ไม่รอดตาย คนก็ตายหมด เหมือนพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ ตอนกลางคืนนั่งแลจ้องเหมือนกัน สงสัยจะกลัวผีมั้ง ตอนแรกอาตมาเองนึกว่าพวกโยมคงนอนไม่หลับ เพราะว่าอยู่ในป่าในเขา คงนอนไม่หลับ ที่ไหนได้ หลับสนิทหมดเลย เพราะว่าเดินมานี่มันเหนื่อยลำบาก ตอนแรกของที่จะเอาขึ้นมาดูเหมือนมันจะจำเป็นไปหมด พอเดินมาถึงระหว่างทางพุทโธเอ้ย ไม่น่าเอามาเลยอันนี้ เมื่อเช้ามืด ได้ยินโฆษกประกาศบอกว่า อันไหนที่ไม่จำเป็น ก็ให้เอาออกวางไว้ เขาจะเอาไปเก็บไว้ที่วัดเทพข้างล่าง เราก็มาพิจารณา อันนู้นก็ไม่จำเป็น อันนี้ก็ไม่จำเป็น อันนั้นก็ไม่จำเป็น แล้วโยมจะได้อะไรใช้ไปข้างบนอีกล่ะ ภาระที่เราแบกอยู่ทุกวันนี้มันเหมือนกองขยะที่เราแบกมาจากข้างล่างเมื่อวานนี้ แม้แต่อาตมาเองย่ามก็หนักเหลือเกิน ย่ามจริงๆแล้ว มีสองชั้นเนี่ยอันนี้ชั้นหนึ่ง ข้างในอีกชั้นหนึ่ง โถ่เอ้ยไม่น่าเอามาเลย ปกติแล้วตัวเองเป็นอาจารย์ ไปที่ไหนก็มีแต่คนช่วยถือ พอมาคราวนี้ ทุกคนก็มีของถือทุกคน ทุกคนก็หนักไปหมดทุกคน จากที่สะพายบานี้ ก็เมื่อยจนเอียงไปทางนี้ พอย้ายมาทางนี้ก็เอียงมาทางนี้ ในที่สุดความตะเกียกตะกายความอดทนความต่อสู้ก็ได้นำเรามาถึงตรงนี้จนได้ ยังไม่จบ พอถึงเวลาไปอาบน้ำ พุทโธพุทธังสรณังคัจฉามิ น้ำทำไมมันเย็นเหลือเกิน จากที่เราเดินมานั้น มันร้อนมากเหงื่อแตก อาตมาได้เดินมาเรื่อยๆทางสายสี่ ทางสายสี่นั้น จะมาริมน้ำไหล ก็เลยมองเห็นน้ำที่ไหลจากข้างบนไปสู่ข้างล่าง ก็เลยมานึกถึงสภาพจิตของคนนั้น ชอบคิดไปในสิ่งที่ขาดทุน ชอบคิดไปในสิ่งที่ไร้สาระ ไหลไปสู่ความทุกข์ทั้งหมดในความคิดของตน แล้วก็ไปลาเหนื่อยมาก เหงื่อแตก โชคดีตอนทุกคนเดินมา ออกมาจากบ้านมีขาแค่สองขา พอเดินมาทุกวันนี้มีถึงสามขา ได้ขาเพิ่มไปอีกขาหนึ่ง ดีไม่เอาขาเป๋กลับไปบ้าน แล้วคนทางบ้านจะจำไม่ได้ ว่าเอ๊ะทำไม ภรรยาของเราไปธุดงค์กลับมาขาถึงเป๋ ก็ไม่เป๋ได้อย่างไร ไอ้สิ่งที่มันอยู่เกะกะทางเตะก็จุยก็เจอหมด ไปเตะเจอก้อนหินเข้า จะไม่เป๋ได้เหรอ การเดินธุดงค์ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านให้เราได้เดินธุดงค์นั้น เราได้สร้างสติ ตั้งแต่เราย่างออกจากวัด เทพขึ้นมาข้างบน โยมไหนเดินไม่มีสติ เตะก้อนหิน โยมไหนเดินไม่มีสติต้องลื่นล้ม โยมไหนเดินไม่มีสติต้องเจออุบัติเหตุในการเดิน ตอนแรก เราเดินมาจากข้างล่างมาสู่ข้างบน มันเนินขึ้นมาเรื่อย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 ไป ในที่สุดก็สูงขึ้นเหนื่อยขึ้น เมื่อเราหยุดพัก เราก็หายเหนื่อย ชีวิตของเราก็เหมือนกัน ตอนแรกก็มีกำลังวังชามาก ต่อมาก็มีความแก่มีความเจ็บมาครอบงำ ในที่สุดเราก็ตาย ยังไม่ลืมที่จะแวะไปที่น้ำเย็นอีก น้ำที่เราอาบเมื่อวาน ได้สร้างความโกลาหล ชุลมุนวุ่นวายให้กับปลาที่อยู่ในน้ำมาก เหงื่อที่แตกมาก ปลาปวดหัวงงไปหมด ปรากฏว่าข้างล่าง คนที่อยู่ข้างล่างพากันไปเก็บเอาปลาที่มันเมาเหงื่อใครของพวกเรา ทุกคน เก็บได้ไปหลายเยอะเหมือนกัน โอ้ ปลา เป็นกรรมของเจ้า เมื่อวานนี้พอมาฉันข้าวที่วัด ส้มตำก็เผ็ดเหลือเกิน พระองค์ที่อยู่ซ้ายมืออาตมาบอกโยมอาหารฉันไม่ได้เลย พอสักพักหนึ่ง ปลาตัวเบิ่มมา พลิกแผ่นดิน เปิดตลอกเอาหนังออกเอาช้อนงัดมามันตอนที่เราอิ่มแล้ว มาตอนที่เราอิ่ม ไอ้ตอนที่เราหิวหิวเหนื่อยเหนื่อยมาก็ไม่ได้ฉันเมื่อวานนี้อาตมาก็เป็นกรรมอย่างหนึ่ง ขึ้นมาบนเครื่องบิน คนแจกอาหารบนเครื่องบินมองไม่เห็นเรา อดอาหารบนเครื่องบินไม่แจกเสียดายต้องให้ท่านไปเก็บค่าเครื่องบินคืนสักครึ่งหนึ่งวะ นั้นมองไม่เห็นพระเล็กคงนึกว่าคงเป็นผ้าห่มกองอยู่หรือยังไง
อะไรใจกูนะ
อาตมาจะทวงว่าโยมอาตมายังไม่ได้นะ ก็อายโยม เป็นไงเป็นการตายช่างมันวะ ก็มาถึงตั้งใจจะฉัน เจออาหารเผ็ด แต่เราก็ต้องตั้งใจฉันเพราะรู้แล้วว่าจะต้องเดินทางขึ้นมาข้างบนนี้ พระคุณเจ้าที่เคารพครับอาหารที่เผ็ดทำให้ท้องเกิดวิกฤตการณ์ อย่างใหญ่หลวงจากข้างล่างเสร็จบทหมดเรียบร้อยขึ้นมาบนนี้เกิดความโหยหิว หวงหา เจ็บปวดที่โยมเอาเปรียบหลวงพ่อมาก ยังไม่เท่าไหร่ประกาศตักอาหาร เอาอาหารมารวมกัน สุดท้ายบอกเร็วนะ เดี๋ยวครัวจะปิด ไอ้เราก็มองไปถึงอาหารที่เขากำลังทำ ก็ทำให้เกิดความ อิจฉา โยมเอาเปรียบพระตั้งแต่ต้นจนถึงที่สุด กินก็กินก่อนพระ นอนก็นอนก่อนพระ เวลาตายอยากจะตายที่หลังพระ เพราะต้องการให้พระท่านอยู่สวดเราไง สาธุขอให้หลวงพ่ออายุยืน ขอให้โยมอายุยาว
สาธุ
สรุปแล้วก็พอกัน อาตมาเนี่ยเป็นพระที่ก็ไม่ใช่มีญาณ ก็ไม่ได้มีฌานอะไร แต่รู้วันตายของพวกโยมหมดแล้ว มีโยมคนหนึ่งกล้าหาญมาก เมื่อท่านรู้วันตายของเรา เราก็จะถามท่าน ถ้าท่านแน่จริงลองบอกมาสิ โยมลองถามในใจดูว่าอาตมาจะรู้วันตายโยมจริงๆไหม ตั้งสติให้ดีนะ พวกโยมทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ โยมหมดลมหายใจเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น แน่นอนเป็นความจริง หมดลมเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น ก้อนหินที่อาตมาที่พวกคุณเจ้านั่งอยู่นี้ ถ้าเราไม่ยกมันเนี่ย เราจะหนักไหม หนักหรือไม่หนัก เพราะมันอยู่ของมันอย่างนั้น ไม่หนักเลย ปัญหาทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราเอามาคิด ถ้าเราไม่เอามาคิด เราก็ไม่หนักใจอะไร แต่ทำไมกระเป๋าที่เราถือมันหนักจริงๆวะ หนักเหลือเกินกระเป๋าเนี่ย ก็เพราะฉะนั้นอย่างปัญหาหนักใจเนี่ย มันหนักเกิดจากที่เราเอามาคิด ปัญหาที่หนักกับกระเป๋าก็คือปัญหาที่เราใส่ของเยอะ เมื่อจิตของเราใส่อารมณ์เข้าไปเยอะๆ ใส่ปัญหาเข้าไปเยอะๆ เราก็ต้องหนักอย่างนี้แหละ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ภาราหะรังทุกขังโลเก การแบกภาระนั้นหนักมาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังที่เคารพอย่างสูง เกล้ากระผม ได้เดินตามรอยบาทของหลวงพ่อ ได้เดินตามข้อวัดปฏิบัติของหลวงพ่อ ได้นำธรรมะปฏิบัติของหลวงพ่อไปประพฤติปฏิบัติ ตั้งใจจะบวชตลอดชีวิตไม่สึก
สาธุ
แต่สึกตั้งแต่วันบวช คือศึกษาธรรมวินัย ตามที่หลวงพ่อท่านสอนมา ก็คิดว่าธรรมะ คงจะทำให้เรานั้น ได้มีหลักธรรม ในการที่เราจะนำไปประพฤติปฏิบัติ หลังจากลงมือปฏิบัติแล้ว ก็เกิดความ เจริญงอกงามในชีวิต ไปที่ไหนก็ไม่เคยลำบาก รวยตลอด มี1 ล้านติดตัวตลอดตั้งแต่อายุ30 ปี โอ้ไปทำอะไรมาร่ำรวยมีเงินเป็นล้านติดตัวมาตั้งแต่อายุ30 ปีปรากฏว่าเป็นหัวล้าน ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายก้อนหินที่มันอยู่ข้างล่างใต้ที่นอนของเราอ่ะ มันทำให้เราขยับไปขยับมาก็ลงตัวได้เหมือนกันนะ จากนอนเอาหัวไปทางโน้นกลับหัวไปอีกทิศหนึ่งตอนตื่นมา ปรากฏว่าไปกองอยู่ข้างล่างเพราะหินมันชันไง วันนั้นก็หลับอย่างสนิทแถมยังฝันอีกฝันว่ากลับบ้าน ฝันว่าได้ฉันอาหารอร่อยแต่มันนี่ไม่ถึงพระนะถ้าเรียกว่าฉันเนี่ยไม่ถึงพระ ในที่สุดพวกเราทุกคนก็ได้มาอยู่ร่วมกันหมดเวลาแล้วมั้ง เสื้อผ้าที่เราใส่ต่างกัน เมื่อเรามาอยู่บนนี้ก็เป็นอยู่สถานที่เดียวกัน ต้นไม้บนเขานี้ขึ้นบนเขาเดียวกันก็ใหญ่โตไม่เท่ากัน ความตั้งใจของพวกเราที่ขึ้นมาข้างบนนี้ ใครตั้งใจประพฤติปฏิบัติมากเท่าไหร่ ก็ได้มากเท่านั้น สำคัญเหลือเกิน โยมที่เดินมาตามหลัง ทุกคนที่เดินมาแต่ละสายนั้น โยมจะไปบ่นทำไมว่าเหนื่อยจริงๆไม่มีใครช่วยโยมได้หรอก อาตมาเองยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย ใครจะไปช่วยโยมได้ โยมจะบ่นให้ตายก็ไม่ถึงหรอก ก็ต้องตั้งใจเดิน เหนื่อยจัง นานจัง สูงจัง ชันจัง หิวน้ำจริง บางโยมก็มีน้ำติดตัวมาอาตมาน้ำติดตัวมาลืมฉัน เพราะเหงื่อมันแตกเยอะ แล้วไปนึกถึงเพื่อนกัน ที่เดินธุดงค์ไปยอดเขาหิมาลัย แล้วก็นึกถึงที่พระท่านเทศน์เมื่อวาน เมื่อคืนนี้ ปรากฏว่าหลวงปู่ของเราหลวงพ่อวิริยังไปเล่นฉันน้ำของหลวงพ่อกงหมาทั้งหมด คนเรานั้นเมื่อหิวแล้วอ่ะมันก็ทำยังไงได้มันก็ต้อง ต่อสู้อย่างนั้น สัญญาณตีระฆังแล้วหลวงพ่อท่านบอกว่าอาตมาเป็นประธาน ไม่ฟังระฆังก็จบลงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันขอเจริญพร
สา
ขอให้โยมโชคดีนึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอสิ่งนั้น จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จตามความปรารถนาของโยมทุกประการเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ